สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้กะสิไปเก็บมะขามพี่น้องเอ้ยมาปอกขายเพราะว่ามะขามก็สุกแล้วปอกขายพอได้เงิน <laughs> พอได้เงินใส่เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีอาชีพเพราะเพิ่นรับซื้อหั้นนะพี่น้องรับซื้อแล้วก็เฮาเองก็มีหั้นนะถ้าเฮาบ่เก็บขายก็มันก็สิถิ่มไปซื่อๆก็นังสู้แล้วมาเก็บปอกขายเอาเงินดีกว่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิไปเก็บกันเลยลุงเพิ่นขึ้นกับป้าเพิ่นเก็บ ให้ตาอุลีเพิ่นเฝ้าลูกเพิ่นค่อยสิไปเก็บมะขามมาปอกไว้ขายไปแต่ว่ามะขามนี่ก็โลกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนโลหนึ่งสี่พันกีบแต่ตอนนี้เพิ่นซื้อโลหนึ่งสามพันแต่ว่าเราก็ต้องไปเก็บมาขายพี่น้องเอ้ยมาปอกขายดีกว่านั่งซื่อๆพี่น้องเอ้ยนั่งซื่อๆแฮ่งบ่หลายหยังเฮานั่งแล้วก็ปอกมะขามไปขายเราก็ยังได้เงินเด็กน้อยได้น้อยก็อย่ามันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิไปเก็บกันเลยอยู่เฮือนอยู่ศาลเบ่บ้านนี้ไปนำตาโอลีหน่อยหนึ่งก็เจ็บหัวเบิดมื้อเบิดคืนจนได้กินยาจังได้นอนหลับคืนนี้ก็ได้นี่บ่ถ้าห้ามโหลนเพิ่นไปลุยน้ำเขาอยู่หลุมพู้นนี่กกมะขามนี่ประมีอยู่ประมาณสองสามกกนี่แหละเป็นมะขามส้มก็ได้เฮ็ดหยังบ่ค่อยไหลเฮาก็ได้สิมาเก็บปอกขายนี่ลุงเพิ่นขึ้นอยู่เทิงพู้นป้าเป็นคนเก็บพูนเล็กน้อยเก็บอยู่หนทางพู้นระวังรถเด้อโหลนเอ้ยพู้นลุงอยู่เทิงกกไม้จนแนมบ่เห็นนี่สุกเหลืองเอาแล้วนี่เนาะหมอโหลนไปเก็บมาเขาอยู่พุ่นอยู่หนทางพุ่นอุ้ยถือหัวซะเนาะพุ่นเล็กน้อยเก็บอยู่หนทาง
แกนมาชื่อสติ๊กเกอร์แล้ว
ไปเอาสติ๊กมาขายซะบ่สติ๊กคือเขาใส่ให้แล้วสิบห้าพันหักสิเกินอยู่สิบห้ามันเศร้าพูดออกมา
เอาเออเออจ้ะมามาพี่น้องมาเก็บมะขามกัน
<laughs> เก็บไปขายวะ
เอ
<laughs> อาชีพเสริม
อ อาชีพเสริมอาชีพเสริมบ่มีหยังเฮ็ด
นี่ ดีกว่านางซื้อๆเนาะ <laughs> ได้
อืม กว่านางดินซื่อๆ
ห้าโลสิบโลก็อ้าวคันมันหลาย
อือหือ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยมะขามมันสุกแล้วฮะก็จะเก็บใส่กระสอบไปปอกขายต้องเลือกอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะมันเน่ามันมีหน่วยดีหน่วยบ่ดีหน่วยใดมันเป็นแมงฮะก็บ่เอาเอาแต่ตัวมันดีๆ มือนั่นเอาไปขายก็ได้อยู่เศร้าหาพัน เศร้าหาพันกา
ได้เพนเพิดเจ้า
ไหลเป็นเพิดทหำโหลน ไปอันนึงผู้ดีครบนะเศร้าหาพันฮะผู้ใดเป็นพดทงหนึ่ง พุ่นแบนมากินมะขามอยู่หนองทางพุ่นเก็บบ่ทันนี่มันกินได้เนี่ย นี่เล็กน้อยเก็บมะขามอยู่พี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเล็กน้อยก่อนเล็กน้อยเพื่อเก็บมะขามขายพอได้เงินลงโรงเรียน เพิ่นห่านโด่งทางนี่ แต่ห้ามโลนจะเก็บซอยปะทุยสะบะโลน แม่นฮูเอาหมากริบใส่น้ำลาวเลยนะมา หมากริบหมากนาวเอาเบิดแล้วหันฮุบเบิดแล้วหัว
ขี้ดิน ฮุบตัวขี้ดินแค่กระต้าเอ้ยมึงไงน่ะ
<laughs> ฮุบทั้งขี้ดินทั้งหมากเนาหมากอิหยัง <laughs> เก็บมะขามเล็กหน่อยเพิ่นเก็บมะขามพอได้เงินไปโรงเรียนเนาะเค
อย่า
เก็บเก็บจะได้แบนมากินได้ไว้อีไว้ ผุ่นแบนมันแห่มาแล้วมันเตรียมทาสิมากินมะขามแล้วฮะ
บักโลน ฮะ แม่มันฮุบเข่าโลด
บอกน้องนะกว่าจะฮุบข้าวเมื่อกี้จะฮุบข้าว
<laughs> บอกมันบ่บอกมันก็ฮุบเขาเบิดแล้ว <laughs> มันสิจักหยังว่าแต่มะขาม
ฮุบโม่ฮุบโม่แล้วโม่แล้วเลือกเพิ่นแล้วฮุบข้าวแล้วบะ
นี่พี่น้องนี่ <laughs>
ฮุบเอาจนเบิด
คนเก็บซอยก็ได้พวกคนหัวเหลือมบ่ได้เก็บซอยปะทุยบ่ บ่โดน เก็บเป็นอยู่บ่ เก็บไว้ที่แบนสิมากินหั่น
มันก็เน่า
แบก็เตรียมจ่องอยู่คันเก็บบ่ทันมากินได้นี่ เออโอ้เก่งแท้เว้ยหมอนี่
บ่ได้เน่าปะกุกนะโอ้ของบ่าวเวียงจันทน์บ่ได้เน่าปานใดก็
คือบ่ปานใดนะ
นี่คือปกติกระดองเนาะ
ป้าเธอเก่งแท้เว้ยหมอหัวโหลนนี่เก็บมะขามก็เป็นพวก
มีเก็บเอาเสื้อแล้วมันไม่น่าได้เก็บ
<laughs> เออเก็บใส่เก็บใส่
มันดำ เนาะมันดำ
ถอกใส่โอ้เก่งแห้งแท้เว้ย
แล้วเราจะมาก
<laughs> ไหนเธอซ้องสมากระทอซ้องสมากระทอ <laughs> มื้อนี้คือฝนสิตกเลยครึ้มหรือว่ามันสิตกห้ำหมักห่วงไข่มดแดงบ่
แดงและดอกม่วงมาแล้ว
อืมห้ำพอให้มันจับหมาก ฮานรถไถมาแล้วหลีกเด้อบาทนี่
มันเหยียบอีกแล้วเนาะ
รถผู้ใด
บุกไปกันหมดแล้ว
หลีกรถหลีกรถ นี่เลยตัวคนแก่มานี่ดิสุกบ่ สุกอยู่เด้อนี่ มันหาอยากเป็นแมงมะขามเนี่ย ขามแมง
น้องก็
หลีก รถไถเพิ่นมาแล้ว <laughs> ขี่รถเฉยบ่
วิววิวกับแก้มะขามนะย่าว่ามะขามว่า อย่าหู
ไล่ย้อน <laughs> เขาปวดหัวนำเลย
สบายดีสบายดี
อืมสาวกิฟซี่
มาเก็บลูกมาเก็บมันแห้งรถเหยียบเลย
เก็บไปไว้เก็บไปไว้ไปเก็บสาวเบียดก็ได้
เอ้ยเก็บ
จะในป่าแล้วบ่ได้ให้เงินไปโรงเรียนได้บ่เก็บซอยแล้ว
นี่มะขามชุบเราคือไม่ได้ไปโรงเรียนจำได้สองมา
แล้วก็ไปจะเราเพิ่นก็เปิดล่ะ
มามามา
ไปแล้วคนยังกินเปิด
เก็บ
เพิ่นบ่ได้ปิดเลยไรนี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตเด็กน้อยเพิ่นมาเก็บมะขาม ไปปอกไปขายนี่เพิ่นหั่นลงมางามัน มีทั้งหมากรีบหมากสุกแต่มะขามมันจะเป็นกากแล้วเนี่ยอยากเป็นแบบนี้มันก็เอาบ่ได้เด้มันเป็นอันนั้นเป็นกากหมากรีบก็มีส่วนไรหมากเออสุกอยู่แล้วนี่มีทั้งสุกและก็รีบนี่พี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวจะไปเก็บซอยป่าก่อนบรรยากาศรอบๆบ้านพี่น้องเอ้ยยามคือฝนสิตกเลยฝนสิตกห้ามหลอกมะม่วงนะมาฝนสิตกห้ามหลอกมะม่วงแล้วเนี่ยมันเดือนสองเดือนสามล่ะบรรยากาศรอบๆบ้านเนี่ยสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่หลอกมะม่วงก็เป็นหลอกเมื่อล่ะเป็นฟดว่าซั่นซะเป็นดอกเป็นฟดล่ะถ้าฝนตกลงห้ามมานี่ก็จับหมาก็สิได้กินอยู่ดอกนี่เพิ่นห่านออกเบิดพี่น้องเอ้ยข้างนอกนี่เพราะว่ามันเกลียดหนทางเพิ่นปีกายนี่เป็นได้หลายแถวนี่แต่ปีนี้เพิ่นห่านออกแล้วมันก็สิเหลือน้อยถ้าฝนตกห้ามมามันอาจสิจับดีอยู่นี่เพราะว่าฤดูแล้งก็บ่มีหยังก็โอเคพี่น้องเลยสิเก็บซอยป่าก่อนย่านแบะมากินสิบ่ทันแบะมะขามพี่น้องเอ้ยเลือกเอาได้นี่ถ้าเราบ่เลือกเอามันมันมีตัวเน่าหลายต้องบีบเอาแต่ละหมากละหมากบ่แม่นได้ว่าหั่นลงมาแล้วสิเก็บหลายโลดฮะมะขามมันหลายปีแล้วมันอยากเป็นแมงนี่ เน่าอยู่แต่ว่ามันบก
ครึ่งกันปะ
<laughs> นี่ดิมันได้บีบเอาคือกันอะไรนี่ฮะ
มันได้บีบเอาคือกันนะมันเพียวแห้งพิษ
ฮะ นี่มันมะขามเหลือกนะ ต้องเลือกเอา บีบเอาอยู่แปกแปกแปกแต่ละหมากก็ได้ถ้าเราสิฮุบเอาโลดมันก็บ่ไหลคือเก่าเพราะมีแต่ต้นเน่ามีแต่เน่าเราบ่เลือกเอากำลังไหลซ้ำนี่ก็เก็บ บีบเอาหักหล่นหลายเลย แต่ว่ายัง ยังเลือกเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปข้อยสิปอก แล้วก็เอาไปขายให้เบิ่งว่าสิได้จักโลหลายๆจักพันมื้อนี้นี่สิทำรายได้ได้เท่าไหร่ <laughs> ได้บ่สิบพันกีบหรือสามพันก็รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บก่อน แล้วเราจั่งสิไปปอก ตอนแรกพู้นแหละนะสิได้ไปขายอยู่คันปอกทันทันอยู่ดอก ปอกคาเรียนึงเนาะ
อ้าวได้เต็มตาแล้ว
นี่ได้ตาหนึ่งแล้ว
เก็บนอก
ตาหนึ่งได้เต็มกระสาบนี่กะหลายเติบเลยนี่
กับเต็มกระชากไม่ได้ของแกมือนั่นก็ได้ห้าโลนะ
เต็มกระสาบนี่แหละหาโลมื้อนั้นพี่น้องไปขายมื้อนั้นได้ซาวห้าพันแต่ว่ามื้อนี้นี่สิได้จักกระสาบเฮามาเก็บเลาะเบิ่งว่าเฮาเก็บนี่สิได้จักกระสาบหั้นนะ
บีบเอาคู่มากบนเน่านะ
อืมก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็หลายบ่ได้ไปไสมานั่งเก็บมะขามนำป้าเพราะว่าอยู่เรือนย่ากับปู่ก็บ่อยู่แล้วไปกินดองก็เลยอยู่เรือนกับป้ากับลุงกับตาโอเดพู้นแหละ
นอนอาบน้ำก็ได้ปุ๊กเอาตอนแรงนะ
ก็มา เก็บมะขามซอยป้าแล้วก็สิปอกแล้วก็จะเอาไปขายพี่น้องเอ้ย
อะ
เพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> บ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่พี่น้องแล้วก็สิปอกมะขามแล้วเอาไปขายเดี๋ยวรอเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องว่าเราสิได้หลายปานใดหั้นนะพี่น้องโอเคสบายดี
มันไม่ได้ถูให้ไหมท่า